เอานะครับ การเท่ากันทุกประการของสามเหลี่ยมในแบบที่สองก็คือแบบด้านมุมด้าน ครูตั้งคำถามถามเด็กๆก่อน สมมุติว่าเราพูดถึงสามเหลี่ยมนี้นะ สามเหลี่ยม พี คิว อาร์ นะ จุดนี้จุด P มุมนี้คือมุม P แขนของมุม P คืออะไร แขนของมุม P ถ้าเราสนใจที่มุม P แขนของมุม P คือด้านไหนบ้าง แขนของมุมไม่รู้จักเหรอจ๊ะ เออ อันหนึ่งก็คือ พี คิว กับอีกอันก็คือ พี อาร์ ใช่ไหมเนี่ยแขนของมุม โอเค เอาใหม่ แล้วถ้าเกิดว่า สามเหลี่ยม เค แอล เอ็ม อันนี้มุม L ครูสนใจแขนของมุม L มันก็ต้องเป็นอะไร มันก็ต้องเป็นด้านที่มาประกอบกันชนกันแล้วเป็นมุม L ใช่ปะ คืออะไรบ้าง ตอบ ตอบอย่างมั่นใจหน่อยสิ เออ นะ ด้าน แอล เค กับด้าน แอล เอ็ม นะ การเท่ากันทุกประการแบบด้านมุมด้านนะครับ มันก็จะยึดเอามุมเป็นหลักก่อน มุม แล้วก็ต้องมีด้านสองคู่ ไอ้เจ้าด้านสองคู่นั้นน่ะ ต้องเป็นแขนของมุมมุมนั้น แค่นั้นแหละ นี่ดูดิ เห็นป่ะ ถ้ามุมเนี้ย ด้านจะมากำหนดมั่วๆไม่ได้ ด้านคู่ที่หนึ่งกับด้านคู่ที่สอง ต้องเป็นแขนของมุมคู่ที่เท่ากันนั่นแหละ เนี่ย มุมที่เท่ากัน ด้านคู่ที่หนึ่งกับด้านคู่ที่สองต้องเป็นแขนของมุมที่เท่ากัน นะ หรือบางทีอาจารย์เขาจะสอนเราว่า ด้านมุมด้านมุมจะอยู่ตรงกลางระหว่างด้าน ซึ่งบางคนก็อาจจะเก็ตบางคนก็อาจจะไม่เก็ต ก็แล้วแต่ละกัน ว่า เราจะเก็ตกับประโยคไหน <laughs> นะครับ นะสำหรับครูครูครูก็มองว่าเออครูเก็ตกับการที่ นี่โอเคจะเอามุมไหนก็เลือกมานะครับแล้วก็ด้าน อีกสองคู่นั้นจะต้องเป็นแขนของมุม คู่ที่มันเท่ากัน นะ ตอนตอนอยู่มัธยมครูจะนึกถึงเหมือนมันเป็นรถไฟวิ่งมาชนกัน ไอ้ด้านคู่ที่เท่ากันอะ วิ่งมาชนกันตรงไหน ปึ้ง มุมต้องเป็นมุมตรงนั้นอะ เออจุดเกิดเหตุ ขบวนสีเขียวกับขบวนสีส้มวิ่งมาชนกันตรงจุด A อ่าก็ต้องมุม A อะไรแบบเนี้ย นะครับ อ่ะ ลองมาดูกันครับ ขอสมมุตินะ ขอสมมุติว่าแขนของมุมที่เขากำหนดมาให้นะครับ เป็น คู่นี้ ดังนั้นถ้าจะเป็น ด้านมุมด้าน มุมคู่ที่จะต้องเท่ากัน จะขาดไม่ได้เลยถ้าขาดแล้วมันก็ไม่เท่ากันแบบด้านมุมด้าน จะต้องมีมุมคู่ไหนเท่ากันด้วย จะต้องมีมุมคู่ไหนที่เท่ากันด้วย ใช่ต้องมีมุม T เท่ากับมุม Z โอเคอันนี้ดูออกยังครับ เอาใหม่เอาอีก อ่ะ สมมุติว่าสองรูปนี้เท่ากันทุกประการ โดยมีมุมเนี้ยเท่ากับมุมเนี้ย งั้นจะต้องมีแขนไหนที่เท่ากันบ้าง สมมุติว่าให้แขน เอ บี เท่ากันกับแขน พี อาร์ สมมติว่าแขน เอ บี เท่าแขน พี อาร์ ไปละ เท่ากันแบบด้านมุมด้าน แขนอีกคู่หนึ่งต้องเป็นแขนไหน ต้องเป็น เอ ซี แขนอีกแขนหนึ่งของรูปนี้ต้องเป็น มั่นใจหน่อย อะไรครับ พี คิว เออ คิดว่าดูเป็นแล้วนะ ดูด้านมุมด้านเป็นแล้วนะ มา เริ่มดูโจทย์กัน รูปใดมีความสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้าน สามเหลี่ยมซ้ายกับสามเหลี่ยมขวา อันเนี้ยจะเห็นด้านสองคู่เนี่ยด้านคู่ที่หนึ่งที่ยาวเท่ากัน เอ ซี เท่ากันกับ เอฟ ซี เนี่ย เอ ซี เท่ากับ เอฟ ซี เป็นด้านคู่ที่เป็นด้านหนึ่งละ เป็นด้านคู่หนึ่งละ แล้วก็ ซี บี เท่ากับ ซี ดี เอาละมันขาดมุมครับ มันขาดมุมครับ งั้นสงสัยมันจะไม่เท่ากันทุกประการแบบด้วยด้วยด้านมุมด้านแน่เลย เพราะเขาไม่ได้ให้มุมมาเลย งั้นสงสัยข้อนี้จะไม่เท่ากันด้วยด้านมุมด้าน เท่าครับ ลองนึกถึงทฤษฎีพื้นฐาน เมื่อเส้นตรงสองเส้นตัดกัน จะเกิดมุมตรงข้ามขึ้นใช่ไหมครับ นี่ครับ มันเกิดมุมตรงข้ามขึ้นแล้วครับ มันเกิดมุมตรงข้ามขึ้นแล้วนะครับ มุมตรงข้ามต้องโตเท่ากันครับ อันนี้เท่ากันเพราะมุมตรงข้ามนะครับ งั้นพอเราพิจารณาตรงนี้ประกอบเข้าไปด้วย เด็กๆว่ามันครบหรือยังครับ ครบด้านมุมด้านหรือยังครับ เออนี่ด้านมุมด้านครบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใช่ครับ อันนี้เป็นด้านมุมด้าน ขอเขียนย่อๆนะ ด้านมุมด้านก็ดมดนะครับ อ่ะ ภาพนี้บ้างภาพนี้บ้าง นะ ในรูปมันอาจจะจางนิดนึงนะครับเนี่ยตรงเนี้ยมุมตรงเนี้ยเขาให้มาแล้วนะครับโจทย์ให้มาแล้วนะครับ พอถ่ายเอกสารแล้วมันอาจจะมองไม่เห็น เนี่ยเขาให้มาแล้วนะครับ อ่ะเด็กๆว่ามันครบไปยังเนี่ยมองดู ครบแล้ว อันนี้ก็ครบแล้วใช่ป่ะ อันนี้แขนของมุมแขนของมุมพอดีเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นด้านมุมด้านแล้วนะครับ นะเท่ากันทุกประการด้วยด้านมุมด้านแล้วนะครับอันนี้ล่ะครับ เหมือนจะไม่แต่เจ้านี่คือด้านร่วมป่ะ เอออันนี้คือด้านร่วม เพราะฉะนั้นพอเราพิจารณาแล้วเป็นไง ถ้ายังมองไม่ออกครูแยกรูปออกจากกันให้เห็นก่อน ถ้ายังมองไม่ออก H P N Q H P คือด้านร่วม P N P Q แล้วก็มุมนี้ครับโจทย์ให้มา เนี่ยครบยัง ด้านมุมด้าน เอองั้นอันนี้ก็เป็นนะครับ เท่ากันทุกประการด้วยด้านมุมด้าน นะ เนี่ยตรงนี้มันจะจางๆนิดนึงนะครับแต่จริงๆโจทย์เขาให้เรามาแล้วนะครับ